มหกรรมล้างสต็อกครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปี
ห้ามพลาดลดแค่ปีละครั้ง ลดโคตรเยอะ ลดสูงสุด 80%
28 พฤศจิกาถึง 2 ธันวาคมนี้
ไม่ต้องไปดื่มที่ไหนมาดื่มที่ HARDWAREHOUSE
พร้อมหรือยัง นี่คือ HARDWAREHOUSE TOOL HEAD FESTIVAL 2025
เทศกาลสินค้าลดราคาช่างพิเศษแห่งปี 28 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคมนี้
ที่เดียวเท่านั้นที่ HARDWAREHOUSE สาขาบางนากม 25
อยากได้ของดีราคาดีต้องงานนี้
เพราะเราขนเครื่องมือช่างมาลดแบบไม่กลัวต้นทุน ครบทุกสายช่างในงานเดียว
ช่างไฟ
ช่างไม้
ช่างแอร์
ช่างเหล็ก
ช่างต่อเติม
ช่างโรงงาน
ช่างซ่อมบำรุง
และช่าง DIY ทุกแนว
สินค้าเคลียร์แลนซ์ลดล้างสต็อกขนกลับบ้านได้แบบสบายๆ
และสินค้ามีตำหนิเบาๆ แต่ราคาถึงกับร้องไห้ให้กับความคุ้ม รวมทีม รวมแก๊ง รวมช่างในบริษัท รวมเพื่อนบ้าน
ยกครอบครัวมาเดินในงาน รับรองเพลินทั้งวัน
ใครเป็นสายช่างต้องมา
ใครเป็นสายแต่งบ้านต้องมา
คนรักของดีราคาคุ้ม
มางานนี้งานเดียวคุ้มตลอดปี
สุดมันงาน meeting แฟนวันเดียวเท่านั้น 30 พฤศจิกายนนี้
ของแถมสินค้าประมูล 4 แบรนด์เท่านั้นไม่ว่าจะเป็น Milwaukee Makita DeWalt และ
เราจะเจอกันอีกช่วง
DCA
ปีละครั้งพลาดคือเสียใจแล้วเจอกันในงานนะครับ
ปีละครั้งพลาดคือเสียใจและเจอกันในงานนะคะ